สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแม่แบบประกบรูป หัวใจทำง่ายๆ แต่ต้องใช้ความประณีตกันนะคะ ไม่ต้องออกหน้ากล้องก็สร้างรายได้ได้เรียนรู้การทำคลิปวิดีโอด้วย AI เรียนกับแม่วันดันช่อง
CapCut แล้วกดบวกนะคะ รูปถ่ายของเรานะคะมา4ใบเลย นี่มันจะเลือกนะ เสร็จแล้วให้เราคลิกนะคะ เลือกเป็น collage ค่ะ แล้วก็เลือกอัตราส่วนนะ เลือกให้เป็น9:16ค่ะ เลือกรูปแบบนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกดำเนินการต่อค่ะ โอเค ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ให้เราคลิกที่ตัว รูปภาพหลักก่อนนะคะ แล้วก็มองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่ามาร์คค่ะ แล้วให้เราเลือกแบบหัวใจนะคะแล้วก็ใช้2นิ้วขยายก่อนนะคะ ให้หัวใจเนี่ยใหญ่ประมาณนี้ เสร็จแล้วคลิกคำว่ากลับกันก่อนค่ะ แล้วก็นำวงกลมเนี่ยเห็นไหมวงกลมหัวใจค่ะ วางไว้ตรงมุมสุดเลย ทีนี้ให้เราทำการขยายก่อน ขยายเพิ่มอีกนะคะ ขยายแบบนี้เลยนะ ขยายแบบนี้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้เราติ๊กถูกก่อนค่ะ คราวนี้ค่ะให้เราคลิกที่ตัวภาพซ้อนทีละอันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่อันที่1ภาพซ้อนอันที่1นะ เหมือนกันเลยค่ะ ให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างนะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่ามาร์คค่ะ เลือกแบบหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คราวนี้คลิกคำว่ากลับกันนะคะ เอาวงกลมเนี้ยไปวางไว้ตรงริมเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใช้2นิ้วขยายนะคะ ให้หัวใจเนี่ยเท่ากันหมดทุกอันเลย แบบนี้โอเคไหม ติ๊กถูกค่ะ คลิกภาพซ้อนอันที่2นะคะ คลิกมาร์กอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วไปที่หัวใจนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกกลับกันนะ แล้วเราก็ทำการย้ายวงกลมของหัวใจเนี่ยมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ใช้2นิ้วขยาย เหมือนกันทุกอันเลยเห็นไหม นี่นะคะ งานเนียบนะคะทำแบบนี้นะให้สวยๆเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เราติ๊กถูกค่ะ แล้วก็คลิกรูปภาพซ้อนอันที่3นี่นะคะ ภาพซ้อนอันที่3อันที่3แล้วนะ แล้วเราไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Mark เลือกแบบหัวใจแล้วก็คลิกกลับกันนะคะ ย้ายวงกลมมาอยู่ตรงกลางแบบนี้อีกนะ แล้วก็ใช้2นิ้วขยาย นี่ง่ายเนาะง่ายนะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราติ๊กถูกค่ะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็คลิกตัวเพิ่ม overlay ค่ะ เราเนี่ยไปนำเข้านะคะ ตัวคลิปวิดีโอเสียงเนี้ยนะคะ ไปนำเข้ามาเสียงที่ AI ร้องเพลงนี้นะคะ ไปนำเข้ามาค่ะ เพิ่มจ้ะ โอเค มาแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างนะคะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่า Mark นะ แล้วก็คลิกหัวข้อที่ชื่อว่าหัวใจค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการ ขยายก่อนนะคะ เราต้องเอาหัวใจเนี่ยไปวางไว้ตรงที่กึ่งกลางหน้าของตัวน้องหุ่นเขาโอเคไหม นี่นะคะ วางตรงกลางของหน้าน้อง AI แบบนี้นะคะ ถึงจะสวยนะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้ 2 นิ้วหดนะคะ แล้วก็เอาน้องเขาเนี่ยมาไว้ตรงกลางหัวใจแบบนี้ ทำเนียบๆนะคะ เห็นไหมให้มีช่องไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนคลิปวิดีโอไปค่ะ ความยาวของคลิปเนี่ยเราตัดได้เลยหุ่นยนต์ AI ตัวนี้เขาร้องไปถึง 25 วินาทีใช่ไหม แล้วแต่ใครจะจบท่อนไหนได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟังนะ
คำสัญญาของฉันจะ
ของแม่วันเนี่ยจะให้หยุดแค่ตรงพี่ผู้หญิงร้องเพลงนะคะ สักครู่นะ ของแม่วันนี้จะจบตรง 16 วินาทีนะคะ แล้วคลิปแบ่งฉากนะคะ แล้วก็ลบค่ะ โอเค หลังจากนั้นง่ายมากเลยค่ะ ให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็คลิกทุกตัวเลยค่ะ ให้มีความยาวที่ 16 วินาทีนะ นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ให้อยู่ที่ 16 วินาทีให้หมดเลย ปึ๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีก 2 อันใช่ไหม ให้มีที่ 16 วินาทีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ 16 วินาทีเช่นเดียวกัน คือทุกอันจะ 16 วินาทีหมดเลยเดี๋ยวค่อยมาทำการตัดข้างหน้าคราวนี้ค่ะ ให้เราไปคลิกที่ตัวรูปแรกก่อน ตัวนี้ก่อน เราไปคลิกดูซิว่าตัวไหนอยู่อันนี้ ลองไล่ดูนะคะ ตัวนี้ อันนี้ใช่ไหม ให้เราค่ะใช้คำสั่งที่ชื่อว่าเรื่องความยาวคลิกโอไปที่ 3 วินาทีนะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็เอาเขาขึ้นไปแบบนี้ โอเคไหมขึ้นไปแบบนี้นะ มุมสุดแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆเลื่อนมาแบบนี้ใช่ไหมโอเค หลังจากนั้นเลื่อนไปที่ 3 วินาทีนะคะ ให้คลิกรูปตัวนี้ ตัวที่อยู่ขวามือตัวนี้นะคะ ใช้คำสั่งแบ่งฉากค่ะ แล้วก็ลบส่วนเข้าไปข้างหน้าออกไปก่อน แล้วก็เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอมาที่ 6 วินาทีค่ะ คราวนี้นะคะ ให้เราใช้คำสั่ง keyframe โดย ใส่เพชร1เม็ดให้กับตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ 3 วินาทีใช่ไหม อย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอเค หลังจากนั้นวัตถุก้อนต่อมานะคะ วัตถุก้อนต่อมานะ ให้เราดูสิคะว่าเป็นตัวไหนตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ ตัวสีเขียว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นอันนี้นะ ให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอมาที่ 6 วินาทีค่ะ แบ่งฉาก แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน โอเค หลังจากนั้นค่ะ เลื่อนความยาวคลิปโอนะคะ มาที่ 9 วินาทีนะ ใช้คำสั่ง keyframe นะคะ โดยใส่เพชร1เม็ดนะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่ 6 วินาที เราถึงค่อย move เข้าลงไปแบบนี้ โอเคไหม หลังจากนั้นตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวที่เป็นตัวหลักละตัวหลักนะคะ ตัวหลักเนี่ยจะโผล่มาตอนที่เป็น 9 วินาที 9 วินาทีเขายังอยู่ ไปที่ตัวหลักนะคะ ไปที่ตัวหลักนะ แล้วใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนตัวเนี้ย มาที่ 12 วินาทีของตัวหลักนะ ใส่เพชรอีก1เม็ดนะคะ แล้วเลื่อนไปที่ 9 วินาที เลื่อนตัวนี้ลง โอเคไหม ตามนี้เลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแบบนี้ทีละตัว โอเค เสร็จจากนั้นเรียบร้อยต่อไปเราไปใส่เอฟเฟกต์กันค่ะ ให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ คลิกย้อนกลับค่ะ คลิกย้อนกลับนะคะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าเอฟเฟกต์ค่ะ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอค่ะ ให้เราไปเลือกหมวดหมู่ที่ชื่อว่าหัวใจแล้วคลิกตัวหัวใจเต้นโครมๆนะคะ หรือใครอยากเอาอย่างอื่นเอาได้เลยนะ แล้วก็คลิกวัตถุค่ะ เลือกให้เป็นวัตถุทั้งหมดนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ มาที่ 3 วินาทีนะ คลิกตัวลูกศรย้อนกลับนะคะ แล้วไปคำสั่งเอฟเฟกต์วิดีโออีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วให้เราไปหมวดหมู่ที่ชื่อว่าประกายไฟนะคะ เลือกการปะทะหรือใครอยากเลือกอย่างอื่นเลือกได้เลยนะ โอเค จากนั้นให้เราคลิกคำว่าวัตถุนะคะ แล้วก็เลือกวัตถุเป็นทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราค่ะ คลิกคัดลอกนะคะ แล้วก็เอาเอฟเฟกต์ที่เพิ่งคัดลอกมาเนี่ยนะ ไปวางไว้ที่ 6 วินาทีนะคะ โอเค นี่นะ 6 วินาทีนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ คัดลอกอีกครั้งหนึ่ง ตัวถัดมาก็ไปวางไว้ที่ 9 วินาทีค่ะ คลิก คัดลอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีคัดลอกนะ แล้วก็วางไว้ ทีนี้ก็วางไว้ที่ 12 นะคะ โอเค วางไว้ให้เป็นระบบแบบนี้ เดี๋ยวเราไปใส่เสริมแอป option เพิ่มนะคะ โดยคลิกไปที่ด้านหน้าค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วให้เราไปเลือกหมวดหมู่ love นะคะ ใครอยากได้อันไหนเลือกเลย เดี๋ยววันจะเลือกอันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเลือก2ตัวนะคะ ใครอยากเลือกตัวไหนเพิ่มเติมเลือกได้เลยเอาที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะเลือกตัวที่เป็นตัวอักษรตัวนี้ด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลากเข้าไปค่ะ ให้สุดคลิปวิดีโอทั้ง2อันเลยนะคะ นี่นะ ลากไปค่ะปึ๊บ แล้วก็เลื่อนไปอยู่ด้านบนอันหนึ่งนะคะ แล้วก็เลื่อนอันนี้ไปอยู่ด้านล่างอันหนึ่ง เท่านี้เองค่ะ ใครอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนเสียงนะคะ ถ้าเราจะทำการแยกออกนะ เพื่อที่แบบเวลาที่จะปรับเสียงนะคะ ให้เราคลิกย้อนกลับก่อนนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตัวภาพซ้อนนะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวน้อง AI นะ แล้วก็มองไปบาด้านล่างค่ะ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า แยกเสียงตัวนี้นะ พอแยกเสียงเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์เสียงนะคะ แล้วก็ไปที่เลือกเสียงที่เราชอบได้เลย ไม่ว่าจะเลือกตัวครับตัวนี้นะ เขาก็จะเปลี่ยนเสียงให้เป็นเสียงที่กังวานมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดส่งออกได้เลยค่ะ แล้วก็กด Close Template นะคะ ทีนี้เทคนิคในการเลือกเนี่ย ก็คือเลือกตรงนี้ทั้งหมดก่อน แต่ว่ายกเว้นห้ามเลือกน้อง AI นะ โอเคไหม อย่าเลือกน้อง AI นะคะ ไม่งั้นนะคะ จะไม่มีคนร้องเพลงให้เรานะ คลิกถัดไปค่ะ แล้วก็เลือกตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ Overlay ก็เลือกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น 3 ตัวนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยไม่ต้องเลือกนะ คลิกโค้ดได้เลยค่ะ เลือกหน้าปกนะคะ เสร็จแล้วคลิกบันทึกนะคะ แล้วก็ใส่5แฮชแท็กหรือว่า55 ตัวอักษรตั้งชื่อตามใจชอบได้เลยค่ะ